สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่วัดนะคะ
เปิ้นน่ะจุกเสร็จตั้งหนึ่งใหญ่นะ ตั้งแต่มี ตั้งแต่มีกับใครมาได้นั่นใหญ่เสร็จแล้วนะ ตั้งแต่มีนะจุกขึ้นด้วยแหละ กินไงไม่กินขึ้นตั้งแต่เป็นตั้งมือละ เธอมาเลยตอนมีก็มา
งานวันนี้นะคะก็จะมีแต่
ไม่กินคือตั้งแต่มีเปียก
ผู้ชายนะคะ ส่วนผู้หญิงก็ มัดตอกนะคะ
หมดลอยๆละมันจะมีไม่ก็มีไม่เก๋
นี่ จะทำไว้สำหรับ วันออกพรรษานะคะ ในคืนพรรษานั้นก็จะจุดไม้แปกค่ะ นี่ก็ใส่ไม้ข้างในหนึ่งต้นเนาะหนึ่งเขาเรียกอะไรหนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ใช้ไม้ตอกสับเล็กๆ แล้วก็เอามามัด เป็นท่อนเป็นท่อน แล้วก็ ขุดหลุมจากที่ดินแล้วก็เอาตั้งเลยนะคะ วันนี้วันที่ 28 แล้ว 29 30 1 2 อีก 4 วัน
ว่ากัดขึ้นอ่ะ หาก็ห้าไกล
นี่เริ่มจากเล็กๆ ไม้แปกนี่ภาษาไทยก็จะเรียกว่าอะไรนะ ต้นสนตาลนั่นแหละนะคะ สนสามใบสนสามใบ <laughs> เดี๋ยวก็จะเอาไม้ที่สับๆแล้วก็เคลือบข้างนอกอีกทีนะคะ
เอาขับผางไม่เอาขับผางไม่ใช่
โอ้ตึกมีแถงว่าปอน <laughs> ตึกมีแถงอยู่
ไม่รู้นั่นสัก
ฮะ
จักมันยัง มันจะสูงอยู่
คนเดียวมาอย่างนั่นจักนั่น
บอกไก่มาเก็บเอาเปียกวัดเปียกเปียกตัวไหน
อย่างนั้นนะไป
อันนี้ก็
ไป
โอ้สำคัญเนี่ย
เออเนาะอันเล็กๆนั่นน่ะเนาะ
มันหูอยู่ กวาดล้วนกะ
แล้วก็เอาไม้เคลือบเลย
ไม่หนึ่งกายปีย้อนก็นอนมันเป็นไม่หนึ่ง
ความจริง ส่วนทางนี้ก็ทำด้วยครับ
รู้เอาก่อน ไล่ว่าได้ไว้เนี่ยบนบัตรบุรียอง
โอ้ใหญ่มาเลยอ่ะ
ไม่นั่นได้ รอก็เขาเอา ไปแถวอะไร เอามาหลู กินน้ำมันกินเจเลย
อันนี้ไม้นะคะ คือที่ในหมู่บ้านหนองนนนะคะ ก็จะเอาไม้แปกมา1บ้านละประมาณ1กิโล2กิโล3กิโลก็ว่าไปนะคะ แล้วก็ไม้อย่างเงี้ยหนึ่งต้น ก็เอามาช่วยๆกันแล้วก็ เป็นต้นแปกนะคะ มีว่าปอน <laughs> ที่นี่มีน้ำ ทำไมนี่ เล่งสั่งอันนี้ ถั่วผู้นาว โลกอุ่นๆเนาะวันนี้ไหนมานี่ ก็เขา เขาก็จะเลี้ยง อย่างนี้แหละนะคะก็ ถ้าอยากทำบุญก็มาทำ เดี๋ยวเรามากินดูก่อน เดี๋ยวน้องไปกินดูก่อน โอเค <laughs> โอเค
เอ๊ะหายแล้ว พอทั้งหวัง
ตึกใหม่ๆโอเคเนาะ
อร่อยดีนะ
อร่อยดี
เขียวเนี่ยคุณเขียวหวาน
ยังร้อนอยู่เลย
เอาจ้องกลางมาเลย
ผู้รู้ไอ้แกไอ้ใจผู้รู้อันของไหนมึงอ่ะ
ไม่นะนะ
ถ่ายลงถ่าย
<laughs> ถ่ายกินอยู่กินอยู่ <laughs> อ๋อ
ใครได้ปุ่นเฮ็ดใครไม่นี่ ต้นไม้เก็บ
เขาก็ไม่ต้องให้เขาใส่ว่า
แม่ทัศน์ยังทำกำลัง
โอ้พอมันปอก็อย่าไปเผา
ตอกด้วยไม้แปกด้วย
ไอ้ไร
เอาอันนั้นก็ลืม จะเสร็จแล้ว
มาเจ้ามาเจ้าว่าเป็นพ่อยาวไหนบ่
เอามาผ่าใส่มาผ่าใส่เตียนนี่แหละ มาผ่าซ้อนใส่เตียนก้อนเตียน
มันไม่เลยกันบ่ฮู้
ที่คนบ่ว่าหลายปอก็ตื้อวันไล่ป้อยไล่ป้อยผมมานี่ก็ไล่ป้อยอย่าไปว่าเย้า อันแข็งมัน ว่าเย้าก็ซื้อมาไว้แหละ
ใจของมัน กา
โย่มา
ปันหวงมาเฮ็ดอย่างนี้นะ
มาเป็นไม่เท่าไหร่บาทนึงเอา นะอันไอ้เหี้ยมั่งอ่ะนี่มีภาษาคำมามั่งอ่ะ แล้วแหละมีมาก็บอกอ่ะ
มาอู้ก็เฮ็ดอัน
นั่นแหละ
เมียวอะ ปีหยังก็ปีหนู เมียวอะอ๋อเมียวแต่ มาไงแม่เฒ่า มาไง
ที่ไข่ออกง่ายเลย
กินเอาอ่ะถั่วผู้เนา กินเอาอ่ะ อ๋อกินอ๋อ
สู้เขากินน้ำไปเชียงเดี๋ยวมั่วเขากลับกินเอาน้ำชมกินเอาถูกเน่ากินเอา
สามสี่อย่าง กำลังเหลาเหลาเหลาไหม เหลาไหมนะมันจะเรียกว่าไหม
ยอดกะเฮ็ดที่ปุ่นน่ะ ที่ต่างอ่ะของเขาเฮ็ดได้นั่นน่ะ
อ๋อโลไม่แห้งเหรอ
เขามัดกันเลย ใช่มันอันนี้ได้สุกำก็สุดท้องเนี่ยอันนั้นมันยังไงที่เย้าเนี่ย นี่ก็ยังติดตามเนี่ยได้เนี่ยเหมือนหน้าที่เฮิรนมาแถวนี่ก็
พวกจะบ้านเลย
<laughs> ไม่เขียวแล้วมันเท่ากับ
ก้อนก็เฮ็ดโดยเล่นโดยเฮ็ดเก่าที่ว่า
ก็บรรยากาศวันนี้นะคะ น้องแป้งก็มาช่วยนะคะ
ไล่เหรอเนี่ยเดี๋ยวได้
คือเมื่อกี้ทำเสร็จไปแล้ว
มันชีดีนะอยู่เนี่ย
โอ้ผีเนี่ยมันไว้ดีแล้วแหละเรื่องเกาหลีบาลี
เอาลุงว่าเนี่ยเสียงได้ว่าเกี่ยวนะไข่เพียงผู้คนด้วยแหละ
ไม่ได้เฮ็ดอ่ะเฮ็ดปันไอ้นุ่งเฮ็ดอะไร
เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไรอย่างพี่นูเฮ็ดอะไร
ได้ คนนอนเนอะ คนลุกที่ได้มามัว
เดี๋ยวน้องแป้งทำให้เป็น
ผีเพียงผีข้างอะไรยังอ่ะ
อันนี้คือจะทำไม้ตอกนะคะเนี่ย
ไม่วันนี้นะ
พี่ตื้อ
คนรู้แล้วเนี่ย
เปลี่ยนอันน้ำมันก็มัน เปลี่ยนไปกับหัว
กำซื้อเอง
ฮัลโหลลุง
เอ้ก็ผือกับมาใน
กินก็กินเตอร์กับดีเฮีย
ได้มันตั้งแต่กินนั่นนา ก็กับชิมไปได้สุยำดูเล้าลูก ก็ไม่ กินได้น้ำน่ะ
มันไงเหลือแล้วมันตัด เอาไปเลย มันผ่านในแก้มา
น้ำลากมีกว้างกินนั้นคุณเน่าเนี่ย
เจียมซบนะเนาะ
ปล่อยเนี่ย
กำในพ่อเยาก็หลูเฮ็ดท้องมันมาแทงอย่างนี้เฮ็ดท้องน้ำ ผู้มีเขาหนูมา2 ล้านเนี่ย
โอ้ ที่ตั้งดีด้วยเนาะ มาดีๆนะ
นี่น้ำชานะคะ
ลูกมีเดียวเขาว่าผู้มีอ่ะ
อันหมู เฮ็ดอันหวางมันไหนเงือกวางไว้ของนาเฮ็ดอะไร
เออ
ตั้งที่บ้างตั้งขนมตรงกวางหมูมัน
ที่ห้องน้ำเนี่ยน่ะ
ก่อนเฮ็ดหวางกำน้ำโซ่โซ่ลงมาก็เอาปืนอย่างได้หรอ
นี่ยังก็ไม่รู้แม่ถูกมันข่าวช่องมีทีวีเนี่ยฟัง
เสร็จแล้วนะคะดู เสร็จไปแล้ว ใหญ่มากเลยอ่ะ
ไหนวะ ป่าหึงนาเนี่ยเดี๋ยวนั่นไง
นี่แบ่งหน้าที่กันทำนะคะ เดี๋ยวก็มาใส่ที่นี่ จะเอาไม้แปกมาใส่นี่นะคะ พอดี พื้นที่เก่ามันอยู่ตรงนี้แล้วก็พอคืนออกพรรษาก็จะจุดตรงนี้นะคะก็จะได้สว่างทั้ง วัดหนองนวลเลยนะคะ
คุณเน่าเขาเข็มคุ้มนี่แหละก็ต้องพูดไง
บรรยากาศวันนี้ที่วัดหนองนวลนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิป บ้านๆอย่างนี้ก็อย่าลืมให้กำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ ก็วันนี้เป็นงานเป็นบรรยากาศที่เรามาทำต้นแปกช่วยๆกันนะคะ ก็ไม้แปกเนี่ยก็น่าจะเป็นต้นสนสามใบนั่นเนาะ เอามาเป็นไม้แปกนะคะ แล้วก็ เอามา1บ้านก็จะมาประมาณ1กิโล2กิโลแล้วแต่เนาะ ก็จะ มีต้นไม้มา1ต้นนะคะ ก็เอามาแล้วก็มาช่วยๆกันทำบุญ แล้วก็ เอาจุดไม้แปกกลางคืนเนาะ ก็ประเพณีต้องมีนะคะ ประเพณีช่วงออกพรรษาก็ต้องมีนะคะ นี่ บรรยากาศวัดหนองนวลแสงจ้าเลยค่ะ
เป็นบอกเมาเนี่ย เป็นย้อนมือคนนั้นก็แน่เนี่ยขึ้นมาวันนั้นวันนี้
ตำรวจเลยว่าของเก้าจอมกัน กอง7,000เนี่ยนะ จังว่า นี่นะ 7,000นี่สิ
ก็น้องแป้งจะขอกลับบ้านแล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปอัดปี 2020 เนาะ ออกพรรษานะคะ ก็น้องแป้งก็ เมื่อปีที่แล้วน้องแป้งก็เคยถ่าย ทุกปีอยู่แล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะดูบรรยากาศตอนนั้นก็สามารถย้อนไปดูได้นะคะ ก่อนน้องแป้งจะ ไปบ้านนั้น <coughs> นี่ห้องน้ำสวยมากๆเลยนะคะ ก็รอทำบุญนะคะ ขอให้โควิดหายไปเร็วๆนะ อุ๊ยน้องแป้งต้องไปบ้าน คือทำไมน้องแป้งต้องกลับก่อน เพราะว่าเป็นผู้หญิงเนาะ คือแบบช่วยแบบอันแบบมัดไม่ได้นะคะ คือแบบต้องใช้แรงผู้ชายเนาะ ก็จะมาผู้ชายก็จะมาช่วยๆกันนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เพราะว่าตอนน้องแป้งไป น้องแป้งก็จะไป อะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร สับไม้แปกแล้วก็มัดช่วยแล้วนะคะ ส่วนผู้ชายก็จะเป็นงานของผู้ชายไปนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ